และนี่คือ ซอนฮึงมินครับ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยหน่อยและเรียบร้อย และนี่คือ Showtime Blitz Curler ผม ใช่หรือเปล่า เฮ้ย และ นี่ ใช่ปะเนี่ย <laughs> อ๋อสีทองเหมือนกันนี่ไง การ์ดข้างหลังสีทอง
มึงใครเนี่ยไอ้หัว
นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะช่องทางใหม่นี้นะครับ เปิดเล่นๆสักใบหนึ่งครับเผื่อมันจะ ออกมานะฮะ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย100ทองครับและ ใช่ Showtime เปล่า และนี่คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โอ้โห100ทองครับ มาเฉยครับและซาร่าครับน้ำโมฮะ ฟับเขาให้ครับ มาแบบงงๆแบบไม่ต้องมีสูตรลุยครับผม Blitz Curler หน่อยและเรียบร้อย มาเลยครับ Showtime Blitz Curler ครับตัวที่2ครับ มาพร้อมกัน2ตัวเลยได้ไหมจบไป ปึ๊บ และเป็นเบอร์7ครับคีเอซ่าครับ มาแล้ว โอ้สูตรคุณออยนะครับ5 4 3นะออกคีเอซ่าครับ ออก2ตัวเลยป่ะแบบนี้ เรียบร้อยครับคีเอซ่าครับ2ตัวไหม ไม่โอ้โหได้ฟีเจอร์มาอีกตัวหนึ่งครับ ไปทีละ100ไป เฮ้ยได้ป่ะ และนี่คือ ซอนฮึงมินครับ Blitz Curler ตัวสุดท้ายครับมาแล้ว สวย นี่ตีซอนครับ โอ้ไม่ต้องใช้900ทองเลย <laughs> ไม่ต้องเติมเพิ่มครับ นี่ตีซอนครับมาแล้ว
แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ครบเครื่องเรื่อง eFootball ต้องเพจ Mangpor นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย เพจแท้มีผู้ติดตามเกือบ 30,000 คนแล้วนะครับ